เอาละฮะใครอยู่ทีมแซมมี่กดไลค์เลยครับผมส่วนใครอยู่ทีมคอมแพคยังโอมกดคอมเมนต์เลยครับว่าอยู่ทีมไหนและในเมื่อแซมมี่สู้ค่อนข้างยากครับผมคุณดูครับก็เข้าร่วมซะเลยกับนี่ครับอัปเดตพวกเรามีสึนามิที่บ้านแล้วคุณหรือเปล่าครับคุณดูครับก็แน่นอนครับเป็น map สึนามิแต่ว่าอยู่ใน Steal a Brainrot นั่นเองครับผมนี่ครับแซมมี่อยู่นี่ครับคุณดูครับแล้วก็ มีโค้งมีคลื่นข้างหน้าแล้วก็เป็นโซน VP นะครับผมเนี่ยน่าสนใจมากว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าผมมี VP แล้วก็คิดว่าน่าจะชิลนะสลับตรงนี้นะมี speed ด้วยคิดว่าน่าจะเหมือนเลยนะครับสำหรับส่วนของ gameplay รอบนี้หากถามว่าแซมมี่ทำโจ๊กขำๆหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่โจ๊กครับคุณดูครับแซมมี่กำลังเศร้าที่ โดนแย่งชิงความนิยมไปเพราะว่า map อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมคุณดูครับเนี่ยคุณดูครับในอัปเดตคือไม่โจ๊กครับของจริงครับนี่จะเป็นตู้เก่าใช่ไหมเป็น OG Field ก็อันเก่าเลยนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเนาะส่วนในส่วนของก็มีตัวละครใหม่เข้ามาน่าจะเข้าไปตู้ด้วยนะครับผมสำหรับตู้เก่าและก็ตัวใหม่แล้วก็ไฮด้าดากอนอันนี้ก็มังกรสามหัว Blue Eye White Dragon นะครับผมง่ายๆเลยคือกูเอาตู้เก่าเข้ามาไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ากูมุ่งหมดหน้าตักไปกับกิจกรรมสึนามินะครับผมก็ดูครับกูต้องชนะให้ได้ให้รู้ว่าถ้าเกิดเราทำ map ซีรีส์แล้วก็มันต้องดีกว่าต้นฉบับได้อย่างแน่นอน map กากๆอะไรงี้น่าจะอย่างนั้นนะเป็นการเปิดสงครามนั่นเองครับผมสุดท้ายแล้วก็แจกของมันก็ดู big เหมือนกันแหละครับผมคุณดูครับเขาว่าระหว่างอีเวนต์ก็ไม่สามารถที่จะขโมยได้ก็ถือว่าดีครับบ้านปลอดภัยระหว่างที่เราวิ่งอยู่เหมือนกันแล้วไม่ต้องห่วงครับ ตู้ฟรีก็คือตู้เก่านะครับผมคุณดูครับสำหรับใครที่อยากเก็บตกตัวละครก็สามารถเก็บตัวนี้ได้ครับเรามาดูกันว่ารอบนี้แซมมี่นั้นจะทวงคืนอันดับหนึ่งมาได้หรือเปล่านั่นเองครับหรือว่าพอจะเว้นปุ๊บคนก็กลับไปเล่น map เดิมก็ค่อยเราเลือกกันมาฮะตอนนี้ก็เวลา ตี 3นะครับก็พร้อมแล้วครับผมสำหรับอัปเดตรอบนี้นั่นเองครับผมก็หวังว่าจะได้ตัวดีๆนะครับผมฮะสวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้จะเป็นอัปเดตใหญ่โอ้น้องๆได้ตัวไหนจากอัปเดตก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคนดูครับก็อัปเดตใหญ่ก็เป็นตู้ย่อยนะนี้วันนี้เป็นตู้ย่อยแล้วก็เป็นตัวใหม่เข้ามาเยอะแยะมากนะครับผมอะไรวะอยู่ก็เซิร์ฟรีเกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่ามาแล้วใช่ไหมอุ้ย Escape นะครับคุณดูครับนี่คือตู้นั่นเอง ตู้ใหม่ที่ตู้เก่าตู้ใหม่ที่เป็นตู้เก่านะครับผมแล้วก็นี้อุ้ย นี่ครับผมเราสามารถที่จะ warp ไปยังจุดของ area ที่เป็นสึนามิได้อันนี้น่าสนใจครับน่าสนใจครับผมไป มาแล้วฮะตัวล่าสุดมังกรสามหัวอยากได้ <laughs> อยากได้นะครับผมคุณดูโอเคทีนี้เราขออนุญาตทำการใส่แล้วกันนะครับผมเหมือนว่าจะมีตัวเก่าจะเข้ามาแค่epic อะไรพวกนี้ legend ใช่ไหมครับผมนอกจะเป็นตัวหมดเลยใช่ไหมตัวจอบก็ไม่เจอแล้วอู้นี่ไงคุณดูครับลอสทีโอแล้วก็ เจ้าถังป๊อปปี้นะครับขอโทษนะทุกคนตอนนี้ Roblox ล่มไปแล้ว Roblox ล่มแล้วครับผมคุณดูครับ Roblox ยางกากไม่ใช่ความผิดของฉันนะเว้ยฉันสัญญาได้เลยฉันสาบาน น่าจะเข้าอย่าบอกว่าเข้าเซิร์ฟซึมิไม่ได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคุณดูครับเอาว่าเราทำการลองเข้าดูแล้วกันนะครับผมว่าได้หรือเปล่าถ้าได้แล้วก็น่าจะมันแต่เราซ้อมมาจากแบบ Escape หมดแล้วนะครับผมคุณดูครับไปขออนุญาตเข้าเลย เรียบร้อยดูกันสิเอาละอู้นี่ครับคุณดูครับโอเคเราเข้าได้อย่างที่รู้กันดีครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วได้ใช่ไหมนี่สามารถจ่ายเงินเพิ่มความเร็วแล้วก็มีคลื่นมากมายผมว่าหวังว่าแซมมี่ทำได้ดีกว่านะเพราะว่าแซมมี่ก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผมเรื่องโกงเกม gameplay น่าจะเอาอยู่กับ <laughs> อย่างน้อยเมชั่นนะครับผมโอเคตรงนี้มี VIP เราสามารถเข้าได้ก็คิดว่าต้องเติม V ถึงจะเข้าหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจอุ้ย เหมือนว่าจะ sync กับ map ปกติเลยใช่ไหมนี่คุณดูครับแค่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ขอดาวนี่ขอดาวครับ ถ้าเกิดโดนคลื่นก็ตายใช่ไหมเราต้องทำการหลบคลื่นนะครับผมก็ดูประมาณนั้น โอเคแล้วถ้าเราใช้ไม้กวาดล่ะข้ามคลื่นได้หรือเปล่า <laughs> เอาเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มี10ตัวใหม่เข้ามาแต่กูไม่สนใจเดี๋ยวก่อนนะเขาดูเราสามารถที่จะขี่ไม้กวาดข้ามคลื่นได้แล้วจะ วัด งั้นเราจะ <laughs> คุณดูครับ นี่แหละแผนการโกงของเราเรามาโซน secret ครับคุณดูครับตอนนี้ secret เยอะมาก และเราไม่ต้องไปประจนคลื่นเราสามารถจะ บินข้ามมาเลยหากใครมีพรมใครมีไม้กวาดนะครับผมกูโคตรโกงนี่แหละสูตรปั๊มตัวขออนุญาตลงไปอุ้ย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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเดี๋ยวเราไปเอาครับ อุ้ยหูขึ้นไวมาก แต่ไม่เป็นไรครับคุณดูครับเราไม่ต้องฝ่าไปอีกรอบนะครับผม เราบินไปได้ครับผมก็ดูเมฆโคตรโกงถ้า secret spawn มันจะขึ้นชื่อด้วยครับผมว่าเป็นไกพุทธเมดูซี่ก็เจ้าตัวแมกกาพุนนะครับผมนี่ครับผมคุณดูครับโอ้โหเดี๋ยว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 ขึ้นโอเคยังรอดอยู่นะครับผมเกือบไปแล้วกูตายนี่หว่าเมื่อกี้กูตายเหรอวะ โอเคครับผมเราต้องระวังขึ้นแต่ว่าเราแค่อาจจะเดินช้านะครับผมแต่ว่าเราถึงชัวร์โดยที่ไม่ได้ทำได้นะครับผมแม่งสายเทพทูก็โกงเกินนะคุณดูครับใช้ไม้กวาดก็ข้ามไปเลยนะครับผมแล้วก็ VIP ก็สามารถหลบได้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นถ้าเกิดไม่เติม V แล้วก็น่าจะเข้าดูไม่ได้นะครับผมเอาละโอเคเดี๋ยวขออุ้ย secret lucky box ครับผมขอเก็บอุ้ยเก็บอุ้ย กล่องทาโก้หากลงไปข้างล่างก็เรียกได้ว่าอันตรายน่าดูนะครับผมคุณดูครับ ตอนนี้ขออยู่ข้างบนก่อนแล้วกันนะคุณดูครับ โอ้ my god ผู้คนยังจอยกันไม่ได้เลยอะเหมือนว่าจะ bug จริงด้วยไม่กี่คนที่จอยได้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นไม่รู้ว่าไอ้บินเนี่ยแซมมี่จะแก้หรือเปล่าเพราะมันโกงเกินไปนะครับผมแต่ผมหวังว่าเขาจะแก้นะ แต่ตอนนี้ระหว่างที่เขายังไม่แก้ก็ขออนุญาตบินมาเอาก็แล้วกันนะครับผมนี่ครับราวาก้าอู้อย่าอย่าอย่าโอ้โหเกือบไปแล้วอย่างน้อยวันนี้ก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับผมโอเคสถานจะมาเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวก่อนเราใจเย็นได้ครับ
La Sapurla Saturnita.
ใจเย็นได้ครับ
Los Tralaleritos.
เวลายังเหลืออู้เดี๋ยวก่อนทีนี้เราก็เดินทางกลับได้เลยนะครับผมพอเราทำการเอาเจ้าตัวนี้มาแล้วนะโอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่าคุณดูครับ ถ้าเกิดเราแบบมีสมาธิก็ น่าจะไหวชิวนะครับผมแต่เมื่อกี้คือที่ผมเล่นก็ อาจจะไม่ชิวนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่าโลกนะครับผมประมาณนั้นเอาล่ะเราต้องทำการเข้าบ้านนะฮึบ ชืบเรียบร้อยไหวชิวว่าโอเคคุณดูครับไม่ยากครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ขอโทษนะสำหรับใครที่จอยไม่ได้โอ้ตอนนี้เราจอยได้แล้วก็หวานเจี๊ยบนะครับผมก็ดูใครขาดตัวไหนก็สามารถบินหา <laughs> เดินหาได้เลยคุณดูครับเบลลัดกงเบลลัดก็อดใครจะเก็บ index นะครับผม work มากอันนี้ถือว่าดีมากครับนี่ครับเรา เอาไก่ตัวนึงนะครับผมเนี่ยคุณดูครับเราบินไปเอา secret แล้วก็วิ่งกลับมาแม่งปั๊ม secret ได้โคตรโกงหากมีเซิร์ฟวีนะครับผมคุณดูครับ หากมีเซิร์ฟวีแล้วก็ปั๊มโคตรโกงมากถ้าเกิดไม่ติดฐานะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะประมาณนั้นเพราะว่าอุซบอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งของเราด้วยก็เป็นเหตุการณ์ปกติด้วยนะครับผมก็มีในส่วนของคุณและก็สถานะแอดมินเบิ่มๆปกตินั่นเองครับประมาณนั้นก็แล้วแต่ว่าเราอยากเล่นแบบไหนแต่ผมว่าแบบนี้จะง่ายกว่าไหมเพราะว่าเราเอา secret ได้เรื่อยๆนะครับผมคนดูครับเผื่อใครยัง secret อะไรเงี้ยก็ บินลงมาเอาแล้วก็วิ่งแบบนี้นะครับผมคนดูไม่น่ายากครับอันนี้ไม่น่ายากแต่ต้องระวังคลื่นเพราะว่าบางคลื่นก็ ไวนะครับผมเช่นคลื่นโกเอยคลื่นเดดลี่อะไรเงี้ยไวมากครับผมอันเนี้ยไวมากต้องคอยดูเนาะเอาลาเรียบร้อยได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ยังไม่เจอตัวเด็ดๆเลยว่ะเดี๋ยวไม่ไรครับเรา <laughs> บินหาเอาครับบินหาดูได้ครับเขาว่าตอนนี้ในโหมดสึนามินั้นกำลังปิดขโมยอยู่นะครับผมก็ดีนะเพราะว่าระหว่างที่เราไปขโมยเนี่ยขโมยไม่ได้ครับ I did not wanna make ฉันไม่อยากให้แบบว่าสามารถจ่ายด้วย Robux ได้นะก็เลยปิดไว้ โอเคติดแซะหน้านี้ติดแซะอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ดู <laughs> ติดแซะอีกแบบนะครับผม แม่อุ้ยคูณ12มาว่าหวังว่าจะตัวดีจากคูณ12นะครับผมต้องคอยควบคุมคลื่นเฮ้ยควบคุมไม้กวาดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนนะครับผมไปใครอยากได้เจ้าคลื่น คำสาปหรือเปล่าอู้คือคำสาปด้วยว่ะก็มาติดฐานะตามคลื่นใช่ไหมอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 เห็นไหมคุณดูครับตัวซิคาน่าเราติดฐานะคำสาปด้วยนะครับผมก็ดีนะคุณดูว่าผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะ สนุกกว่า map จริงนะครับผมดูครับ <laughs> สนุกกว่า map นู้นนะผมว่าแซมมี่ทำ gameplay ได้เก่งอยู่แล้วนะครับผมทีนี้แล้วก็ทำการวิ่งกลับแล้วกันติดแค่ว่าไม่รู้เขาจะแก้ไม้กวาดนี้ตอนไหนครับใครเล่นทันก็ ต้องรีบให้ไวเนาะเอาละแซมมี่ทำการ skip แล้วเดี๋ยวเรากดแล้วกันนะครับผมคนดูครับขอโทษทุกคนที่จอยไม่ได้นะ ยังจอยกันไม่ได้หรือว่าคนดูโอเคครับประมาณนี้ โตโต้ซาฮัว spawn นะครับผมโอเคต้องรีบไปถ้าอย่างนั้นนะครับผมดูครับโตโต้ซาฮัวนั้น spawn ไปเนี่ยคุณดูครับบินไปแล้วก็ขนกลับ <laughs> บินไปแล้วขนกลับไม่ปาล์มได้รัวๆนะครับผมคุณดูโอ้โหดูว่ะปาล์มได้โกงมากครับ งั้นขออนุญาตขนเข้าบ้านแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะปั๊มก็ต้องรีบนะครับผมว่าถ้าเกิดมันโกงไปถ้าเกิดไม้กวาดมันไปได้อย่างนี้ก็แซมมี่น่าจะแก้แน่นอนครับผมก็ดู 100% ครับเรียบร้อยเข้าบ้านโอ้เขาดูครับเป็น high tier เหรอ น่าจะประมาณ15ที high tier จะเกิด1ตัวไหมเมื่อกี้ที่เราได้โตโต้ซาฮัวมาหรือไม่อะไรพวกนี้นะครับผมเอ้ยน่าสนใจครับเดี๋ยวเรารอ15ทีนี้เผื่อโชคดีมังกรเกิดเพราะว่ามังกรก็เป็น high tier ใช่ไหมครับผมคุณครับ ก็พวกที่เป็นแบบว่าชื่อขึ้นมันก็เป็นตัว high tier หมดหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า secret มันก็ spawn อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอยู่ดีบางตัวมันขึ้นชื่อด้วยก็เลยงงๆนะครับผมอันนี้ก็คิดว่าอย่างนั้นอ่ะแล้วลองดูนะครับผมว่าใช่ไหมนะแต่น่าจะใช่ครับเดี๋ยวรอเวลา15ทีเนาะเอาล่ะโอเคหวังว่าทุกคนจะโชคดีจาก field นะมันมีตัวมังกร3หัวอยู่ครับผม Blue Eye White Dragon หรือว่า Hydra Dragon นะครับ ก็คิดว่าเราจะกูไม่น่าได้หรอกครับผมดูครับยากมากอุ้ยคนดูครับสวยมากครับเป็นยินหยางครับเห็นไหมคนดูบ้านยินหยาง แซมมี่ออกแบบดามาเอาตรงๆนะคนดูครับออกแบบมาได้ดีถ้าแซมมี่จะทำแล้วก็ผมบอกเลยว่าอุ้ยไม่แน่นะคนดูครับอาจจะแย่งฐานผู้เล่นของ Escape ได้เลยนะครับผมคนดูตอนนี้เหลือเวลา50วิตัวระดับสูงก็ทำการออกมาแล้วนะครับผมคนดูหวังว่ามันจะได้นะเอาล่ะตอนนี้เหลืออีก6วิครับเรามารอดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมขอละขอเป็นตัวดีๆแพงๆได้ไหม โอ้ได้จักรยานนะครับคุณดูครับ มัน tier สูงเหรอวะมันก็สูงละมั้งคุณดูจักรยานนะเอาล่ะเป็นตัวนี้ครับจักรยานผู้หญิงนั่นเองครับผมประมาณนี้เลยก็ เราสามารถที่จะมารอเจอตัว tier สูงได้ทุก15ทีถ้าเกิดใครมีเซิร์ฟบีก็ลองบินมาเอานะครับผมอูลำบากว่ะเอาล่ะอีเวนต์ก็มานี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการทำคลิปย่อยต่อเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ bye bye ครับผมไปแล้วครับ bye bye เอ้ย อุ้ย ใช่มะนาคนดูครับ ใช่ secret หรือเปล่า อุ้ยหวานเจี๊ยบครับผมวิ่งกลับกูบินมาเอาแล้วก็วิ่งกลับแล้ว ไม่กวาดอย่างโกง ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับคุณดูครับ